รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ปัจจุบันการลงลายมือชื่อหรือการเซ็นชื่อในเอกสาร สัญญา จดหมาย แบบกรอกข้อมูลต่างๆ เพื่อรับรองความถูกต้องของเอกสาร เพื่อระบุตัวตน ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา และเป็นที่นิยมกัน คนแต่ละคนจะมีลายเซ็นแตกต่างกัน ลายเซ็นจึงสามารถใช้เป็นหลักฐานในการระบุตัวตนได้ แต่เดิมคนไทยเรายังไม่มีการลงลายมือชื่อท้ายเอกสาร เพื่อรับรองความถูกต้องของเอกสารต่างๆ แต่จะใช้วิธีทำเครื่องหมายต่างๆ เช่น ตีตราประทับ พิมพ์ลายนิ้วมือ หรือลงแกงได ซึ่งหมายถึงรอยกากบาท หรือรอยขีดเขียนที่ทำเป็นสัญลักษณ์แทนชื่อ แทนตัวตนลงในเอกสาร ในทางกฎหมาย ถ้าทำลงในเอกสาร โดยมีพยานลงลายมือชื่อรับรอง2คน หรือทำต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ จะถือเสมอกับลงลายมือชื่อ โดยตราประทับนั้น ทั้งข้าราชการและคนธรรมดาสมัยก่อนที่มีการทำธุรกิจการค้า จะมีตราประทับไว้ใช้ ตราประทับแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ ตราประทับหลวง และตราประทับประจำตัว ตราประทับของหลวงนั้นคือตราประจำตำแหน่ง เช่น ตราประจำกระทรวง ทบวง กรมต่างๆ อาทิ ตราพระราชสีห์สำหรับตำแหน่งสมุหนายก ตราพระคชสีห์สำหรับตำแหน่งสมุหพระกลาโหม และตราบัวแก้วสำหรับตำแหน่งโกษาธิบดี หมายถึงพระคลัง ซึ่งในอดีตนั้นตำแหน่งนี้ไม่ได้ดูแลแค่การคลังเท่านั้น แต่ดูแลกิจการด้านต่างประเทศด้วย ซึ่งตราหลวงนี้ถือเป็นตราประจำตำแหน่ง เมื่อใดที่เกษียณอายุงานหรือพ้นตำแหน่งไป ตรานี้ก็จะเป็นสิทธิ์ของผู้มาดำรงตำแหน่งคนต่อไปเป็นผู้ตรา ต่างจากตราประจำตัว ซึ่งจะเป็นของส่วนบุคคล ก็จะมีการออกแบบลวดลายในตรา มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและยากที่จะปลอมแปลง ตราส่วนตัวนี้เมื่อออกแบบและเริ่มใช้แล้ว มักจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากเป็นที่จดจำแล้วว่าเป็นตราของผู้ใด ซึ่งของพระมหากษัตริย์ก็จะมีตราประจำพระองค์ ตราประจำรัชกาล เพื่อใช้ประทับในพระราชสารต่างๆ เรียกว่าตราพระราชลัญจกร การเริ่มใช้ลายเซ็นเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงผนวชเป็นพระภิกษุอยู่ ทรงเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ ได้ทรงติดต่อทางเอกสารในเรื่องต่างๆกับชาวตะวันตกอยู่เสมอ ในท้ายเอกสารที่ฝรั่งตะวันตกมีมานั้น จะมีการลงลายมือชื่อหรือลายเซ็นกำกับในเอกสาร จึงทรงลงพระนามหรือเซ็นพระนามกลับไปบ้าง โดยเมื่อแรกนั้น ทรงลงพระนามาภิไธยโดยสังเขปว่าฟ้าใหญ่ สะกด F ใหญ่ A เล็ก เว้นวรรค Y ใหญ่ AI เล็ก อ่านว่าฟ้าใหญ่ ต่อมาเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว ได้ทรงเปลี่ยนการลงพระนาม คือเปลี่ยนลายเซ็นพระนามเป็น S จุด P จุด P จุด M จุด มงกุฎ ซึ่งทรงถอดตัวอักษรย่อมาจากพระนามสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ ตั้งแต่นั้นมาเจ้านายและข้าราชการผู้ใหญ่ที่มีความรู้ภาษาอังกฤษได้เริ่มมีการลงลายมือชื่อหรือลายเซ็นกันบ้าง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเซ็นพระนามเป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน โดยทรงเซ็นพระนามว่าจุฬาลงกรณ์ และกรมพระราชวังบวรสถานมงคล วังหน้าในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็ทรงมีลายเซ็นเป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันว่า K จุด P จุด R จุด W จุด B จุด S จุด มงคล ซึ่งทรงย่อมาจากพระนามกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนั่นเอง สำหรับการเซ็นชื่อเป็นภาษาไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นผู้ริเริ่มเซ็นพระนามเป็นภาษาไทยพระองค์แรกในประเทศไทย โดยทรงลงพระนามในสัญญาบัตรตั้งขุนนางไว้ข้างท้ายว่า สมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าแผ่นดินสยาม หลังจากนั้นพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนขุนนางจึงได้มีการเซ็นชื่อกันบ้าง เช่น สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ได้เซ็นชื่อของท่านโดยสังเขปว่าศรีสุริยวงศ์ แต่ถึงจะมีการเซ็นชื่อขึ้นแล้ว แต่ความนิยมในการใช้ตราประทับยังคงมีอยู่ โดยเมื่อประทับตราประจำตำแหน่งแล้ว จะมีการเซ็นชื่อกำกับไปอีกชั้นหนึ่ง เสนาบดีบางท่านมีเอกสารที่ต้องลงนามเป็นจำนวนมาก ได้ให้หล่อตราประทับลายเซ็นขึ้นใช้ก็มี เช่น เจ้าพระยารัตนบดินทร์ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเป็นต้น เรื่องของการเซ็นชื่อและลงตราประทับกำกับไปด้วยกันนี้ มีรายละเอียดที่ควรยกประกล่าว สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงเล่าไว้ว่า เมื่อทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ทรงลงพระนามในสารตราสั่งประหารนักโทษในหัวเมือง ทรงลงพระนามในสารตราเรียบร้อยแล้ว แต่บางครั้งเสมียนตรานำกลับมาให้ทรงเขียนสารตราใหม่ ทรงสงสัยว่าทำไมจึงต้องเขียนใหม่ ทรงสอบถามได้ความว่าในเอกสารตราสั่งประหารชีวิต ซึ่งมีข้อความว่าให้ประหารชีวิต อ้าย แล้วระบุชื่อนักโทษอยู่ใต้ตราพระราชสีห์ใหญ่ และประทับตราจักรลงบนคำสั่งอีกทีหนึ่ง ครั้งนั้นทรงเซ็นสระอุในพระนามลากยาวไปจนใกล้ชื่อนักโทษประหาร ทำให้เจ้าพนักงานเสมียนตราไม่กล้าประทับตราจักรลงไป เพราะโบราณถือกันว่าหากประทับตราจักรลงบนสิ่งใดหรือชื่อใครจะเป็นอัปมงคลแก่บุคคลผู้นั้น